ส่งลูกค้ากลับโคราชนะครับ โช้คไฟฟ้าตรงรุ่น มั่นใจสินค้าขับมาจากโคราชเลยนะครับ นครราชสีมาครับจัดให้เลยนะครับ แล้วก็ท่อปลาย เอช เค เอส แท้นะครับ ตรงนี้เพิ่งลงจากฮอยเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งปลายท่อและเส้นพักนะครับ จัดให้ครบๆเลย แบบนี้เลยครับผม อ่ะคิ้วล้อด้วยนะครับ ตรงรุ่น Pajero Sport นะครับ สองพันสิบห้า จนถึง สองพันสิบแปด นะครับ อยากแต่งแบบไหน แวะมาจัดให้ครับนี่ Xpander ครับ อยากแต่งปลายท่อนะครับ ผมมีชุดโปรโมชั่นอยู่ทั้งหมด สิบห้า ชุดนะครับ จาก หนึ่งหมื่นห้าร้อย ผมลดให้ครับ เหลือ แปดพันห้าร้อย เท่านั้น ย้ำนะครับ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ ท่อพัก เอช เค เอส แท้ by Japan นะครับ แล้วก็ตัวนี้ บี วาย ดี นะครับ Dolphin นะครับ เดี๋ยวเข้ามาใส่โช้คไฟฟ้านะครับ รอแต่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ปีใหม่จัดให้ครบๆเลย อ่าอันนี้กำลังรอเข้าไปแต่งละ ที เจ ครับ รอก่อนปีใหม่ครับ เดี๋ยวพบกันหลังปีใหม่อีกทีนะครับ